สวัสดีค่ะพบกับปันในสอนวาดเฉพาะส่วน EP ที่ 2 จมูกปากค่ะ ต่อจากคลิป EP ที่ 1 นะคะ ที่เราได้สอนวาดตาและคิ้วไปแล้ว มาที่ layer เส้นร่างนะคะทำการปิดตา layer ที่เป็นสีทั้งหมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่ layer เส้นกับ layer ต้นฉบับค่ะ เพื่อที่จะทำการวาดในส่วนของจมูกขึ้นมานะคะ ปันจะใช้ปากกาหัวจุ่มแบบแข็งเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ ไม่เข้มมากในการวาดเส้นจมูกลากลงมาแบบนี้เลยค่ะ จากบริเวณสันจมูกลงมาที่ปลายจมูก แล้วก็ปีกจมูกทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณรูจมูกค่ะ วาดจมูกจะไม่ใช้เส้นที่หนามากนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้เส้นที่เข้มจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้หน้าดูแข็งค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวาดเส้นจมูกก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะ ขั้นต่อไปเป็นการวาดปากนะคะ ปากมันก็จะชอบวาดให้เป็นลักษณะคล้ายๆกับปีกนกแบบนี้ค่ะ ตามตัวอย่างเส้นสีแดงเลยนะคะ ปากกาที่จะใช้ต่อไปก็จะเป็นปากกาหัวจุ่มแบบแข็งเหมือนเดิมค่ะ ใช้เส้นที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ในส่วนของปากปันก็จะใช้ประมาณ 3.6 ค่ะ ลากแบบนี้เลยนะคะ ให้โค้งๆ เหมือนปีกนกตามรูปปากแบบต้นฉบับเลยค่ะ พอเราได้เส้นตรงกลางมาแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับที่วาดจมูกนะคะ ขอบปากบนก็จะใช้เส้นที่บางลงมาตัวอย่างคือ 1.9 นะคะ วาดบริเวณตรงกลางขอบปากบน ขอบปากล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นไม่ต้องเชื่อมกันนะคะ เพราะว่าปันจะทำการลบออกทีหลังให้เหลือแค่บริเวณตรงกลางอะค่ะทำการวาดเส้นสีขาวด้วยนะคะ บริเวณที่เป็นจุดแวววาวของริมฝีปากอะค่ะ แล้วก็ทำการวาดไปเลย แบบนี้ค่ะ แต้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ บริเวณที่ไม่อยากให้เด่นจนเกินไปปันก็จะใช้ยางลบนะคะ ใช้ยางลบที่เป็นแปรงแอร์บัตลบให้ดูจางๆลงหน่อยค่ะ ปรับ opacity เส้นให้มีความจางลงเพื่อทำการแต้มสีขาวในบางจุด เพื่อไม่ให้สีขาวเด่นจนเกินไปนะคะ ใช้สีน้ำตาลสีเดียวกับสีที่วาดจมูกนะคะ วาดขอบปากด้านในค่ะ แล้วก็ในส่วนของฟันนะคะ ตอนนี้ปากกับจมูกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปปันก็จะมาวาดรูปหน้าค่ะ มาที่เครื่องมือด้านบนนี้นะคะ จิ้มที่สัญลักษณ์นี้นะคะ เป็นรูปโค้งๆแบบนี้ค่ะทำการแตะปากกาเป็นแบบนี้นะคะ ทีละจุดทีละจุดตามรูปหน้าค่ะ แตะแล้วก็เราก็สามารถปรับได้นะคะ แตะไปเรื่อยๆ ปรับเรื่อยๆ ค่อยๆทำไปตามรูปหน้าแบบนี้เลยค่ะ พอได้ทรงหน้าที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เรากดถูกที่สีเขียวได้เลยค่ะ ปิดตาดูเพื่อเช็คความเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เริ่มทำอีกข้างค่ะ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นกดถูกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เส้นหน้าจมูกปากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มลงสีนะคะ ทำการเปิดตา layer สีทั้งหมดที่เราปิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ใช้ปากกาหัวจุ่มแบบแข็ง เพื่อทำการสร้างขอบเขตในการลงผิวค่ะ มาที่ layer สีผิวนะคะ ทำการลากเป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้ทั่วๆ อย่าให้มีช่องว่างนะคะ จากนั้นใช้เครื่องมือถังสีทำการเทสีบริเวณที่มีช่องว่างค่ะ เปลี่ยนเป็นยางลบ ลบบริเวณที่ไม่ต้องการออกนะคะ ต่อไปก็จะเปิดหน้าต่างลอยตัวขึ้นมา ปันก็จะใช้แอปพลิเคชัน Draw Rave เหมือนเดิมนะคะ เลือกพื้นที่แบบนี้ค่ะ จากนั้นเข้ามาที่แอป Ibispaint X ของเราเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไปปันก็จะทำการลงสีปากนะคะ มาที่ layer สีตาค่ะ ปันจะลงสีตา สีปาก สีคิ้วบน layer ที่เขียนว่าสีตานะคะ ลงสี brush ที่ใช้ก็จะเป็น Airbrush ปกติค่ะ ปูพื้นปากโดยการใช้สีชมพูที่อ่อนที่สุดนะคะ ระบายแบบนี้ค่ะ ให้ทั่วๆเลยนะคะ ทั้งริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างค่ะ ปูพื้นริมฝีปากเสร็จแล้วก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ลงบริเวณขอบปากด้านในแบบนี้ค่ะ พร้อมกับดูภาพต้นแบบไปด้วยนะคะ พยายามปรับ opacity ให้จางๆนะคะ เพื่อจะให้สีของเราฟุ้งกลืนกันค่ะ พอชั้นที่2พอใจแล้วนะคะ ก็ขยับสีให้เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ลงเป็นชั้นที่3ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อาศัยดูภาพต้นแบบนะคะ ให้มีความคล้ายคลึงกัน ทำการลงชั้นที่4นะคะ ด้วยสีแดงสดค่ะ แบบนี้นะคะ บริเวณขอบปากด้านใน ชิดขอบปากด้านใน ชิดขอบปากล่างแบบนี้เลยค่ะ ปรับ opacity ลงนะคะ เพื่อทำการเกลี่ยให้กลืนกันค่ะ เปลี่ยนมาเป็นสีขาวเพื่อระบายในส่วนของฟันค่ะ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้สีดูกลืนกันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเราจะพอใจแล้วนะคะ ใช้สีขาวในการเก็บรายละเอียดบางส่วน ให้มีความคล้ายคลึงภาพต้นแบบค่ะ ต่อมาเป็นการเก็บเงาที่เข้มที่สุดนะคะ ปันก็จะใช้สีแดงอมน้ำตาลเลยค่ะ การเก็บเงาบริเวณขอบปากด้านในทั้งบนและล่างค่ะ และก็บริเวณเงาในส่วนของฟันด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใช้ยางลบลบเส้นสีน้ำตาลที่เราไม่ต้องการออกนะคะ เก็บรายละเอียดในขั้นสุดท้ายนะคะ จนกว่าภาพจะออกมาเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเราลงสีปากเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาลงสีจมูกกันมาที่ layer 3ตรงนี้เลยค่ะ ใช้แปรง airbrush ปกตินะคะ ลงสีเนื้อชั้นแรกค่ะ บริเวณที่ขอบจมูกแบบนี้เลยค่ะ ปีกจมูก แล้วก็บริเวณสันจมูกค่ะ ไล่ระดับเงาจากอ่อนไปเข้มนะคะ ย้ำๆไปให้ทั่วค่ะ จากนั้นปันก็จะใช้สีอ่อนจนเกือบขาวนะคะ บริเวณที่เป็นแสงกระทบ ตรงกลางจมูกแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้จมูกของเราก็ดูสันเป็นคมขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นปันก็จะใช้สีขาวเลยนะคะทำการแต้มบริเวณที่เป็นปลายจมูกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณสันจมูกนะคะ ลากลงมาแบบนี้ค่ะ เพิ่มความแวววาวขึ้นมาค่ะ ในส่วนบริเวณที่เป็นแสงทั้งหมดเลยนะคะ ดูภาพต้นฉบับไปด้วยค่ะ ใช้สีเนื้ออมชมพูลงในส่วนบริเวณที่เป็นแก้มนะคะ แบบนี้ค่ะ แต้มไฮไลท์สีขาวให้ทั่วๆจนกว่าเราจะพอใจค่ะ จากนั้นนะคะใช้สีเนื้อที่เข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ลงในส่วนของเงาเพิ่มค่ะ บริเวณสันจมูก ปีกจมูก ปลายจมูกแบบนี้เลยนะคะ ระบายย้ำๆไปให้ทั่วนะคะในส่วนของเงา พยายามไม่หนักมือมากนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะจมูกจะเข้มจนเกินไป ปันอยากให้ปลายจมูกมีความแวววาวอีกก็เลยใช้ปากกาหัวจุ่มแบบแข็งนะคะ ใช้สีขาวแต้มค่ะ แต้มเป็นจุดๆแบบนี้เลยนะคะ แต้มในส่วนของกลิตเตอร์ใต้ตาด้วยค่ะ แต้มทีละจุดแบบนี้นะคะ ทั้งใต้ตาแล้วก็บริเวณหัวตาด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เกือบๆจะเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ แต้มไปอีกค่ะ ทำการเก็บเงาอีกครั้งค่ะ บริเวณที่ขอบปากด้านบนนะคะ แล้วก็บริเวณที่สันจมูกแบบนี้ค่ะ ปีกจมูกด้วยนะคะ แล้วก็ปลายจมูกค่ะ ใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดนะคะ ที่เราถือว่าเอาไว้เก็บเงาขั้นสุดท้ายค่ะ มาที่ layer เส้นล่างนะคะ ปันรู้สึกว่าเส้นจมูก ปีกจมูกข้างนี้มันเข้มจนเกินไปอะค่ะ ปันก็เลยใช้ยางลบที่เป็น airbrush นะคะ ลบให้ปีกจมูกข้างนี้จางลงค่ะ ตอนนี้ปีกจมูกก็โอเคขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะ ปันก็จะมาที่ layer สีผิวนะคะ เพื่อเติมสีบริเวณปีกจมูก พอเราเอาเส้นออกใช่ไหมคะ ปีกจมูกก็จะมีช่องว่างขึ้นมา เติมให้เต็มค่ะ จากนั้นทำการเก็บรายละเอียดในส่วนที่เหลือ ในขั้นสุดท้ายนะคะ เมื่อพอใจแล้วก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวาดจมูกแล้วก็ปากของปันค่ะ คลิปต่อไป EP ที่ 3 จะเป็นสอนวาดเส้นผม แล้วก็ในส่วนที่เหลืออื่นๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Anpan ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ